เผยวิธีหาคนที่ใช่และลบคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิต อย่างที่หลายๆคนมักบอกว่าการหาคนที่ใช่นั้นยากเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร แต่การที่จะรู้ว่าคนที่เราสนใจอยู่นั้นใช่หรือเปล่า มันทั้งยากและต้องใช้เวลามากกว่าอีก หากคุณไม่อยากจะต้องเสียเวลาวนอยู่กับคนที่ไม่ใช่ซ้ำแล้วซ้ำอีก Guru Happen หรือว่า Happy End แอปพลิเคชันแรกบนมือถือที่เปิดโอกาสให้คุณได้ทำความรู้จักกับคนที่คุณเดินผ่านไปแล้วได้อีกครั้ง มีวิธีการง่ายๆในการช่วยพิจารณาคนที่ใช่และลบคนที่ไม่ใช่ออกไป คนที่ใช่มักจะเชื่อในตัวคุณ เคารพพื้นที่ส่วนตัวของคุณ เขาจะไม่รุกล้ำและคอยจับผิดว่าคุณทำอะไรที่ไหนกับใคร หรือโกรธเวลาที่คุณไม่ตอบข้อความกลับทันที อีกอย่างเขาจะไม่โทรจิกคุณทั้งคืน เวลาที่คุณอยู่กับเพื่อนๆด้วย เข้ากันได้กับเพื่อนและครอบครัวของคุณ อะไรจะดีไปกว่าการที่คู่เดทของคุณได้รับการยอมรับจากเพื่อนและครอบครัวของคุณ เพียงแค่ทุกคนในบ้านคุณเห็นตรงกันว่า เขาหรือเธอเป็นคนดี นั่นก็เป็นสิ่งการันตีได้ครึ่งแล้วว่าเขาคือคนที่ใช่ ที่เหลือก็เป็นเรื่องเคมีของคุณและคู่เดทแล้วล่ะว่าจะเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหน คอยสนับสนุนคุณเสมอ คนที่ใช่จะคอยสนับสนุนคุณ และคอยอยู่เคียงข้างคุณทั้งในวันที่คุณมีความสุขและวันที่คุณทุกข์ใจ เขาหรือเธอจะไม่ลังเลที่จะให้กำลังใจคุณเมื่อยามคุณรู้สึกเหนื่อยและท้อใจ ถ้าคุณเจอคนแบบนี้แล้วอย่าปล่อยให้หลุดมือไป คนที่ไม่ใช่มักจะไม่เคยเป็นผู้ให้ ในความสัมพันธ์ที่ดีนั้นควรจะเป็นความสัมพันธ์แบบสองทาง คือการเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ดี ถ้าเกิดความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบทางเดียว หรือคุณเป็นคนให้เพียงฝ่ายเดียวแต่ไม่เคยได้รับเลย นั่นแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาหรือเธอไม่ใช่คนที่ใช่ที่คุณตามหาอยู่แน่นอน ฉันถูกเสมอ ถ้าคุณกำลังเจอคนที่ไม่เคยยอมรับว่าตัวเองผิด อีกทั้งยังต่อต้านเวลาคุณเสนอความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปอยู่เสมอแล้วก็ คุณควรเผื่อใจสักนิดว่ากำลังเจอกับคนที่ไม่ใช่ เพราะในความสัมพันธ์ที่ดีนั้น เราไม่ควรมานั่งชี้นิ้วตัดสินว่าใครถูกหรือผิดแบบ 100% แต่ควรจะประนีประนอมกันยอมรับซึ่งกันและกันมากกว่า เต็มไปด้วยพลังงานด้านลบ ถ้าเจอคนที่มองโลกในแง่ลบตลอดเวลา บอกตัวเองได้เลยว่าคนคนนี้ไม่น่าจะใช่คนที่ใช่ของคุณแล้วล่ะ เพราะยังไงคุณก็คงไม่อยากติดอยู่กับคนที่คิดลบและติไปซะทุกอย่างตลอดเวลาใช่ไหมครับ เราทุกคนล้วนแล้วก็อยากจะอยู่กับคนที่คอยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กันและกันมากกว่า เราแต่ละคนมีนิสัยที่แตกต่างกัน แต่ละสถานการณ์สำหรับแต่ละบุคคลนั้นย่อมแตกต่างกันออกไป ที่พูดไปข้างต้นนี้เป็นเพียงแค่การเช็คเบื้องต้นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือฟังเสียงหัวใจของตัวคุณเอง เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเจอคนที่ใช่แล้ว คุณควรจะรักษาเขาหรือเธอให้ดี อย่าปล่อยให้เขาหรือเธอหลุดมือไป กูรูแฮปเพนกล่าวทิ้งท้ายว่าคนที่ใช่ไม่ได้เจอกันได้ง่ายๆ